ブシモ。
คาราโตเอ็ก
クラフトエッグ。
คาราโตเอ็ก
バンドリガールズバンドパーティー。
อ่ะเปรี้ยว อืมมีเจ้าไงล่ะน็อต อืมสองพันสิบแปดเลยเหรอ เฮ้ย ก็สอบเสร็จแล้วนะ สวัสดีน้องนนท์นะครับ สวัสดีน็อตด้วยนะ อืม ก็พี่ก็กลับมาละ เดี๋ยวก็กลับมาจะ stream Roblox เลย นะแค่นั้นแหละ เครื่องร้อนหน่อย ต้องน้ำแข็งหน่อย ทำให้เครื่องเสีย เดมชโมซึมเซนะเคการาเต แท็บโทนิกครับ เออ ไม่ใช่ แบงดีมนะ แบงดีม เป็นชื่อการ์ตูนอะ เออ
ของใครของใคร
อืม
ของใคร
ของวอ แล้วก็ของไอ้กล้อง
กินด้วยขวดโอ้ยเลยของใคร
อืม ของวอของมัน
รีบๆกินอันนี้ก่อนกินหมดแล้วเดี๋ยวจะ
ทำไม จะมาไปเลย ปิดผิดเทอมแล้ว โจโจ้ใหม่หน่อย ได้ครับน้องชาย ชื่ออะไรครับ ชื่อประยุทธ์ครับ สวัสดีครับ รีเฟกดันใคร เออว่ะว่าไปลืมให้อันนี้ท่านรันเลย เดี๋ยว เฮ้อบัก มาทำไมเนี่ย ใครต้องการ เสียงเด็กครับ ไม่ใช่ แฟนก็เครียดแล้วหรอ เด็กอะเด็กน้อย เด็กน้อยที่มีเป็นอากูโคตรแย่ อืม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะท่านได้ท่านลัน ว่าแต่ทำไมพวกเอ็งชอบปั่นวะ ปั่น ปั่นซะเก่งเลยนึกว่ากินจักรยานมา มาเล่นกันครับ ครับท่าน ครับ มาสักสักสองชั่วโมงนะ มาสัก สักสักสักนะสักสิบกว่านาทีอะ เครื่องมันร้อนนะ อืม ไม่มี มันมีผมคงใช้ไปแล้ว น้องตู่อ่ะ เพราะน้องตู่ตู่นี่แหละ เห็นไหม โคตรกากเลยเนี่ย ไวไฟไม่เสถียร ต่างประเทศก็ไม่เสถียร แม่งอยู่ในเวอร์ชันทดลองแต่เสือกขายอ่ะ โอ้โห ห้าจี กูปวดหัวเลย สิบจี มึงไม่ต้องทำมาแล้วนะ ปวดหัว เฮ้ย อาร์ โอ แปดเก้าคืออะไรครับ อืม ก็เป็นเว็บนั่นแหละ เออ จะพูดง่ายๆก็คือเป็นชื่อเว็บนะ R R ก็คือตัวอักษรอังกฤษ O ตัวอักษรอังกฤษเหมือนกัน ส่วนแปดเก้าก็เป็นเลขอาราบิกนะ เออ แค่นั้นแหละ ไอ้แก่มันเอง คือเร็วอยู่คนเดียว อืม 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 เร็วอยู่คนเดียวนั่นแหละ <laughs> อันนี้ปะยาเรยาเรเนี่ย น้องนนท์ ไอ้นี่เพื่อนรัก ไม่รู้จะเล่นอะไรนะ แต่ละแบบทำเอาสะปวดกระบาล แจกรหัส Roblox ชื่อตีครับ ชื่อตี นั่นแหละ ชื่อตี แล้วพรดับพรพับอะครับ พรพับเหรอน้อง พรก็คือพรสวรรค์นะ ส่วนพับก็คือพับ นั่นแหละ ปิดไว้ก่อน อืม โอเคครับน้องชาย ดาเดโมไนตีบะจันปวดหัวเลย ชื่อกู อืม โจโจ อันไหนอ่ะ ห้าห้าป่ะ โอเค โจโจ้มาใหม่ อัพสไตร์เอาชิบหายแล้วไอ้ที่กูบักนี่หว่าลืมไปโอ้โห โดนขีดดาเมโนโกสเกอืมนี่ก็มีเป็นเพื่อนอยู่ละ อืม แย่จริงๆแย่จริงๆโตเกียวโมกิรัสเดกิไนวันนี้ผมก็จะเอา จี อี นะ ไม่ จี อี ก็อันเนี้ย อะไรวะ ลืมชื่ออีกละ โอ้ปวดหัวเลยกู ดีครับนนนิวนี่คนละนนไอไอเท่านี่มันไข่วะ โอ้เฮ้ยปวดหัวเลย ไอคนพี่ยังไม่แก่น้อง เอาเซิร์ฟคนน้อย อ่าฮ่า Can you have it เอากี่คนดีครับ เอาสองคนดีไหม พี่พิมพ์ไทยได้ไหม โอเค ฉันสุ่มมาเจอนายแล้วสินะ Star Platinum ดาวอริโดโตเกียวโทไมโตเกียวโมกิดัส X นั่นแหละ ที่ถ้าอักษร X ของโรมันจะแปลว่าเลขสิบนะ ถ้ามีสามตัวก็สามสิบ เออ เกมไหนอะน้อง เกมนี้อ่ะ โอ้โห ผมมีเจมครับ เอ้ย พี่ เอ็งเอ็งเอ็งมี The World Shadow ป่ะ พี่อยากได้ The World Shadow อ่ะ เออ อยากจะลองมา อยากจะลองนานละ The World Shadow อ่ะ ครั้งที่แล้วแม่งเจอ The World Shadow เตะปากไปสองที โอ้โห damage โคตรแรงอ๋อครับครับได้ครับ เอา เอาอะไร น็อต อ่า เบรกแคนปวดหัวเลย เฮ้ย ก่อนอื่น เล่นแล้ว